Wow.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Emily Makeup อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมวยมากับแบรนด์นี้เลยค่ะ Merci นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะผ่านหูผ่านตากันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าแบรนด์ Merci เนี่ยมีรีวิวจากบล็อกเกอร์สาวๆหลายคนสำหรับแบรนด์ Merci นะคะเขาก็มีลายผลิตภัณฑ์หลากหลายค่ะ แต่ในวันนี้นะคะของที่หมวยจะนำมารีวิวก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นเจ้าตัว cushion นะคะแล้วก็จะเป็นตัว lip matte ค่ะ หน้าตา cushion ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มด้วยตัว cushion ก่อนเลยนะคะ เจ้าตัว cushion ตัวนี้ Merci Pure Expert Cushion นะคะ เจ้าตัวเนี้ยเป็น cushion ที่มีส่วนผสมของเซรั่มไข่มุกค่ะ ซึ่งเป็นตัวบำรุงนะคะใน cushion ตัวนี้ แล้วก็มีสารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกๆด้วยค่ะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีรูฟองน้ำละเอียดมากถึง เก้าแสนเก้าหมื่น รูค่ะ มันทำให้เวลาเราปั๊ม cushion เนี่ย cushion สามารถติดพับได้ดีนะคะ แถมยังช่วยกักเก็บ cushion นะคะ ไม่ให้ระเหยแห้งเร็วเกินไปค่ะ หมดปัญหา cushion แห้งคาตลับนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เจ้าตาข่ายตัวนี้ยังพิเศษตรงที่ว่าสามารถดักจับฝุ่นได้ด้วยค่ะ สีที่หมวยเลือกมาเนี่ยเป็นสีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ Pure Custard นะคะ มาลองลงที่หน้ากันเลยนะคะ ว่าระดับการปกปิดหรือว่าแบบเนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ระดับการปกปิดเนียนกริบมากจริงๆนะคะ นี่คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็ยังมีรอยสิวอยู่ นี่คือลงแล้ว พวกรอยสิวรอยคล้ำเนี่ยมันก็แบบว่าเนียนกริบไปเลย อาจจะมีแบบบางจุดที่มันเป็นแบบรอยเข้มมากๆอะไรเงี้ย อาจจะยังเห็นอยู่นิดนึงนะคะ แต่ส่วนตัวหมวยนะคะ อยากให้มันแบบอมเหลืองแล้วก็เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ น่าจะพอดีผิวมากกว่านี้ ก็สามารถใช้ตัว bronzer นะคะ ที่อมเหลืองเนี่ยมาเป็นตัว contour ตรงนี้ได้เพื่อให้สีมันกลืนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูหน้าไม่ลอยแต่ว่านอกนั้นก็โอเคนะคะ เนื้อเนี่ยเบาแล้วก็ปกปิดได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทาให้เต็มหน้ากันดีกว่านะ เราจะได้ไปขั้นตอนต่อไปกัน สำหรับเนื้อสัมผัสที่ได้นะคะ มันก็ไม่ได้แบบ matte สนิท แต่มันก็ไม่ได้แบบชุ่มฉ่ำวาวมากนะคะ ก็กึ่งๆนะ อยู่ตรงกลางระหว่าง matte กับวาวนะ ก็ค่อนข้างพอดีเลย ใครที่แบบหน้าแห้งๆนี่แบบว่าลงเจ้าตัวนี้แล้วก็ลงแป้งบางๆก็น่าจะโอเคแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้มันมากอะแต่มันก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะสำหรับเจ้าตัว Merci ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็น cushion ที่ให้การปกปิดได้ดีค่ะ แล้วก็มีสารกันแดดนะคะ แล้วก็มีตัวบำรุงนะคะ แถมแบบไม่หนักหน้าเลยนะ ก็ยังรู้สึกสบายผิวมากๆ เดี๋ยวหมวยก็ขอไปแต่งหน้าเต็มก่อนนะคะ แล้วมาดู finish look กันดีกว่า สำหรับลิปสติกนะคะ ก็จะแบ่งเป็น Hot Issue นะคะกับ Nude Aholic ค่ะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ ทั้งแซ่บทั้งนูดแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ความพิเศษของเจ้าลิปตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมของวิตามิน E ค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ ก็นำเข้าจาก ยู เอส เอ เลยค่ะทำให้สีสวยติดทนแล้วก็ชัดมากๆเลยค่ะ เนื้อลิปนะคะ ยืดหยุ่นบางเบาเวลาทาแล้วเนี่ยไม่ตกร่องปากค่ะ สีที่เขาทำมาเนี่ยสวยมาก มีกลิ่นหอมแบบแนวเมลอนนิดๆนะคะ สบายจมูกมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่ Merci Skincare Shop ได้เลยค่ะ นอกนั้นนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดหมดก็จะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ไงก็สามารถอ่านรายละเอียดกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย